การเมืองนาทีนี้นะคะสปอตไลท์เนี่ยจับจ้องไปที่พรรคพลังประชารัฐเลย เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีการประชุมกันเพื่อที่จะเลือกกรรมการบริหารพรรครายละเอียดและแนวโน้มจะเป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับคุณไพบูลย์นิติตะวันจากพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้ร่วมรายการกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณไพบูลย์คะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณตะวันรุ่งคุณศิราวิทย์และก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม
ค่ะคุณไพบูลย์คะพรุ่งนี้วาระการประชุมสำคัญสำคัญที่เป็นไฮไลท์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็นอกเนื่องจากเป็นการประชุมใหญ่สามัญนะฮะ
ค่ะ
ครับ
นอกจากวาระซึ่งก็กฎหมายกำหนดไว้ก็คือต้องรายงานผลการดำเนินงานของพรรคในปีที่ผ่านมา แล้วก็ให้รับรองงบการเงินนะฮะอันนี้เป็นเป็นปกตินะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับไฮไลท์ไปก็คือก็วาระต่อมาก็คือการแก้ไขข้อบังคับ ของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมีการเสนอร่างแก้ไขข้อบังคับซึ่งผมได้ยกร่างไว้เสร็จแล้วนะฮะ
อื
แล้วเมื่อพิจารณาเรื่องร่างแก้ไขข้อบังคับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่วาระการพิจารณาเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะฮะ
ม ค่ะ
เลือกทั้งชุดนะฮะเลือกมาตั้งตั้งแต่หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค เหรัญญิกพรรคนายทะเบียนพรรคกรรมการบริหารพรรค อื่นๆซึ่งถ้าเป็นไปตามข้อบังคับพรรคที่แก้ไข ก่อนหน้านั้นคือในวาระแรกในวาระก่อนมาถึงการเลือกกรรมการบริหารพรรคนั้น
ครับ
เป็นวาระว่าด้วยการแก้ไขข้อบังคับของพรรค ซึ่งการแก้ไขข้อบังคับของพรรคนั้นถ้าที่ประชุมมีมติเห็นชอบแล้ว
อ๋อ
ก็ถือว่ามีผลเลยนะฮะดังนั้นก็จะนำมาใช้ในการเลือก กรรมการบริหารพรรค
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของวันประชุมใหญ่
อืมแก้ไขข้อบังคับนะคะ
ก็คือเพื่อที่จะได้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ชุดใหม่ก็จะปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีนับตั้งแต่ที่มีที่ประชุมมีมตินะครับ
อา ค่ะ คุณไพบูลย์คะตอนนี้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะไม่พ้นพลเอกประวิตรอยู่แล้วทีนี้ตำแหน่งแม่บ้านของพรรคล่ะคะมีการพูดคุยหรือว่าเหมือนกับว่าเคาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังคะ
ก็คงจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นคุณอนุชานะฮะณกาไสนะครับ
อื ม
นะฮะ
ค่ะคุณอนุชานาคาสายคือคุณไพบูลย์คะขออนุญาตถามประเด็นอ่อนไหวนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าพอเลขาธิการเป็นคุณอนุชาแล้วเนี่ยหลายคนเขาจับจ้องความเคลื่อนไหวของกลุ่มสี่กุมารนะคะคือกลุ่มที่เป็นกรรมการบริหารพรรคเดิมเนี่ยถ้าไม่ได้ตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วจะยังนั่งในตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคด้วยไหมคะ
ผมเข้าใจว่าท่าน ก็ไม่ไม่เรียกว่าสี่กุมารนะนะฮะคือท่านเป็นผู้ใหญ่ของพรรคอะนะฮะ
ครับ
ขออภัยค่ะ
ก็ท่านอดีตหัวหน้าพรรคถ้าโทษรักษาการหัวหน้าพรรคแต่ท่านรักษาการเหรัญ
ค่ะ
เลขาธิการพรรคซึ่งท่านก็จะไปเป็นประธานในที่ประชุมนะท่าน
ค่ะ อ๋อ
หัวหน้าพรรคนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็ ผมเข้าใจว่าตอนนี้นะเท่าที่ได้เห็นคุยกันในตอนประชุมหรือเท่าที่ดูทั้งหลายแล้วนะฮะท่านก็ในฐานะเป็นผู้ก่อตั้งพรรค ท่านในฐานะที่เป็นผู้มีส่วนสำคัญที่ในการที่สร้างพรรคนี้ขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
แล้วท่านก็เป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของพรรคด้วยเป็นอดีต หัวหน้าพรรคอดีตเลขาธิการพรรคท่านก็คงไม่ไม่ได้ติดใจที่จะไปเป็นกรรมการบริหารพรรค
อื
ในการเลือกครั้งนี้แล้วล่ะนะฮะ
ม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าท่านก็คงจะภูมิใจในฐานะที่ท่านก็ได้สร้างพรรคนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้พรรคนี้มีสสถึงร้อยกว่าคนนะฮะก็เป็นความภูมิใจฮะแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของท่านไปแต่ว่าในการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็คงจะเลือก
ค่ะ
กรรมการบริหารพรรคที่เพื่อที่จะคำนึงถึงเอกภาพนะความเป็นเอกภาพ ความเป็นความสามัคคีการที่จะ
ค่ะ
ทำให้พรรคพลังประชารัฐนั้น มีความมั่นคงมีความยั่งยืนนะครับแล้วก็จะได้เติบโตขึ้นไปเพื่อที่จะดูแลทุกสุขของประชาชนทั้งประเทศแล้วก็รวมทั้งที่สำคัญก็จะได้สนับสนุนการทำหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะสิ่งเหล่านี้ก็
ค่ะ อ๋อ
ก็จึงจึงผมมั่นใจว่าสำหรับท่าน ท่านอดีตท่านรักษาการหัวหน้าพรรคกับท่าน
ค่ะ
รักษาการเลขาธิการพรรคท่านไม่มีปัญหาอะไรท่านท่านก็ก็
คือพร้อมถอยเพื่อ ค่ะ พร้อมถอยเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้ถูกไหมคะ
คงคงไม่ได้เรียกว่าถอยฮะก็คงปล่อยวางฮะก็ปล่อยปล่อยให้ให้กลไกพรรคดำเนินการไปนะฮะส
ค่ะ
่วนท่านก็จะทำหน้าที่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะฮะในการส่งให้ให้กระบวนการประชุมนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับ
ค่ะ
ผมผมผมเชื่อมั่นว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็มั่นใจเพราะว่าโดยส่วนตัวก็คุ้นเคยกับอุปนิสัยของทั้งสองท่านนะฮะท่าน
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าก็เป็นคนที่เป็นผู้ที่รักรักในพรรคพลังประชารัฐจริงๆนะครับนะฮะภูมิใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ อาจารย์ไพบูลย์ครับ ตามโครงสร้างของกรรมการบริหารพรรคแล้วเนี่ยตอนนี้ยังจะมี สามสิบสี่ คนอยู่ไหมฮะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนครับ
ต่อจำนวนในข้อบังคับใหม่นะที่ยกร่างขึ้นนั้น
ครับ
นั้นจะนำเสนอต่อที่ประชุมจะเหลือ กรรมการบริหารพรรคไม่เกิน ยี่สิบเก้า คนนะ
อ๋
อื
ฮะ
ม
แล้วก็จะเพิ่มตำแหน่งในโครงสร้างของกรรมการบริหารพรรคซึ่งเดิมนั้นมีตำแหน่งตามโครงสร้างเพียงที่ปรากฏนะฮะ
อ
ครับ
เพียงหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคเหรัญญิกพรรคแล้วก็นายทะเบียนพรรคแล้วก็กรรมการบริหารอื่นของพรรคมีห้าห้าห้า
ค่ะ
ห้ารายการเท่านั้นเองแต่ว่าการเพิ่มเติมขึ้นนั้นจะเพิ่มให้มีรองหัวหน้าพรรค
อืม
แล้วก็มีผู้อำนวยการพรรค
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งแต่ว่าที่มานั้นก็จะแตกต่างกันนะฮะเพราะว่าที่มาของ ห้าตำแหน่งแรกนั้น จะใช้ ให้เลือกในที่ประชุมใหญ่นะฮะ
ค่ะ
เลือกโดยลงคะแนนลับ แต่ว่าหลังจากเลือกได้กรรมการบริหารพรรคแล้วนะฮะ กรรมการบริหารพรรคที่ได้ก็จะได้ประมาณยี่สิบกว่าท่านนะฮะ ก็จะเขียนไว้ในข้อบังคับให้เป็นอำนาจของหัวหน้าพรรค ที่จะเลือกกรรมการบริหารพรรคที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่งตั้งให้ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคนะฮะไม่เกินเก้าท่านนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็แต่งตั้งผู้อำนวยการพรรคให้ได้อีกหนึ่งท่านนะฮะ
อืม
ซึ่งเป็นอำนาจของหัวหน้าพรรคที่จะแต่งตั้งแล้วก็พร้อมกับมีอำนาจที่จะ ให้ มอบหมายหรือมอบอำนาจให้ปฏิบัติหน้าที่ได้แต่ละท่านไปแล้วก็รวมทั้งหัวหน้าพรรคก็มีอำนาจที่จะถอดถอนด้วยนะถ้าแต่งตั้งไปแล้วถอดถอนหรือเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณไพบูลย์คะ พอเราได้กรรมการบริหารพรรคมาแล้ว หลายคนก็จับจ้องว่ามันน่าจะมีผลต่อเก้าอี้รัฐมนตรี ถ้าเกิดมีการปรับครม.ใหม่ คุณไพบูลย์มองยังไงคะ
ก็ในชั้นการประชุมในวันพรุ่งนี้คงจะเป็นเรื่องภายใน
ค่ะ
ของพรรคพลังประชารัฐเพื่อที่จะปรับโครงสร้าง ของอ่าเพื่อที่จะเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ จะได้ดำเนินการไปตามที่ผมเรียนเมื่อกี้เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพสร้างการเติบโตความมั่นคงของพรรคขึ้นนะฮะแต่ส่วนผลที่จะมาส่งผลไปยังการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นก็พอดีในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปในระยะอันใกล้นี้ก็ท่านนายกก็ได้บอกอยู่แล้วว่าจะพิจารณาถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนในการปรับคณะรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็สำหรับพรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคแกนนำหลักนะฮะก็คงจะต้องมีการ เสนอชื่อหรือปรับเปลี่ยนอะไรกันไปตามเช่นเดียวกันกับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคอื่น นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เสนอไปนายกท่านก็ไปพิจารณาซึ่งอำนาจเต็มอยู่ที่นายกรัฐมนตรี การพิจารณาเลือก
ค่ะ
แต่งตั้งให้เป็นครม.จะปรับเปลี่ยนอย่างไรนั้นเป็นเรื่องอยู่ที่ดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีซึ่งคงจะใช้ดุลพินิจภายใต้การคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการตั้งออกมาก็คงจะก็เรียกว่าก็คงจะเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับได้อยู่แล้วล่ะครับนะครับ
ค่ะคุณไพบูลย์คะ
ครับแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าตั้งเฉพาะพรรคพลังประชารัฐนะฮะก็คงจะมีการปรับของพรรคร่วมทั้งหลายไปในคราวเดียวกันเป็นการปรับครม.นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ก็ก็เข้าใจว่าปรับกันพอสมควรก็เป็นปกติฮะสำหรับการที่จะปรับตัวสำหรับในคณะรัฐมนตรีที่ท่านนายกเห็นเวลาว่าเหมาะสมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ชัดเจนทุกประเด็นนะคะ ขอบคุณคุณไพบูลย์นะคะ สละเวลามาร่วมรายการ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณไพบูลย์นิติตะวันจากพรรคพลังประชารัฐ เดี๋ยวรอจับตานะคะ พรุ่งนี้การประชุมใหญ่ของพรรคที่ Impact เมืองทองธานีเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ